อันนี้ก็เซ็นชื่อนะครับ นี่ข้าวของเราเนาะ อะไรก็ไม่รู้
Wow!
อรุณสวัสดิ์ทุกคน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Focus Channel วันนี้นะครับมันก็เป็นวันแรกที่เราจะไป เข้าค่ายนะครับ วันแรกเราก็ต้องเตรียมตัวล้างหน้าแปรงฟันแล้วก็ไปกันดีกว่าครับ ไปกันเลย มื้อเช้าของเราในวันนี้ก็คือ หมูทอดนะครับ เราก็จะมากินข้าวกันดีกว่าครับเพื่อนๆ
My hands begin to shake. I thought I knew you, but I barely knew your name. Porcelain stuck to your teeth, you got everything, and I can't believe how I've been let down.
ตอนนี้ครับเราก็รับประทานอาหารเช้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะตัดภาพไปตอน ถึงค่ายเลยครับ ตอนนี้นะครับเพื่อนๆเราก็มาอยู่ที่ค่ายแล้วเนาะเห็นไหม โอ้โหเดี๋ยวเราจะแพนบรรยากาศด้านหลังให้เราดูนะครับว่ามันมีอะไรบ้างเนาะ ซึ่งแบบเราฝึกอะไรยังไงตรงไหนบ้างเดี๋ยวจะแพนให้ดูนะครับ
ในส่วนของตรงนี้ก็คือห้องน้ำชายนะครับทุกคนดูโถโอ้โหน่าใช้บริการมากจะบอกว่า ห้องน้ำนี่ก็ เอาไงนะคนก็มาใช้เยอะเนาะได้แบบในเวลาฝึกอะไรอย่างเงี้ยห้องน้ำก็อาจจะมีชำรุดชำระชำแหละบ้าง <laughs> และที่สำคัญนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือยุงเยอะมากน้ำในถังเนี่ยครับที่เราจะเข้าไปดูเนี่ยโอ้โหแล้วก็ห้องน้ำแบบสุดยอด
นี่หลายๆคนอาจจะแบบอยากเห็นห้องน้ำของทหารเนาะ เห็นไหม โอ้โห น้ำเปิด น้ำท่อน้ำเสียนะเห็นไหม มันไม่มีใครใช้นะตัวนี้เนาะเห็นไหม นี่ อยู่ไม่ทั่ว
บริเวณต้นไม้นะครับระหว่างสองต้นนี้ก็คือบริเวณที่ฝึกของน้องๆปี1หรือปี1นั่นเองครับที่จะมาเรียนรด.นะฮะก็คือสองต้นไม้นี้เป็นต้นไม้น้องรักของน้องปี1ที่จะเข้ามาเรียนเนาะ ต่อไปนะครับเราก็จะพาไปดูในส่วนของ พี่ปี2นะครับก็คือต้นไม้ต้นนี้ต้นใหญ่ต้นนี้นะครับสำหรับพี่ปี2เนาะซึ่งแบบลานตรงนี้สำหรับฝึกของพี่ปี2นั่นเอง แล้วก็มีสแตนอัฒจันทร์แบบ3ที่นั่นเองนะฮะและที่สุดท้ายของเราก็คือของพี่ปี3นะซึ่งแบบเป็นลานใหญ่แล้วก็ตรงต้นไม้ที่รักต้นนี้นะขวามือเนี่ยเราจะซูมให้อาจจะแบบถ่ายแป๊บๆๆหน่อยนะครับเพื่อนๆ ซึ่งแบบว่าปี3เนี่ยก็โอ้โหลานกลางแจ้งแบบเด่นไปเลยสิเด่นไปเลย
และนี่ก็คือจุดรวมพลของเรานั่นเองนะเห็นไหม คนนั่งรออยู่เนี่ยเห็นไหม แล้วก็มีต้นอินทผลัมอะ แบบปลูกแซมหมดเลยเนาะ นี่นั่งยาวไปนู่น ยาวยาวยาไปถึงนู่นเลยเห็นไหม นี่ ตรงนี้เลย ตอนนี้เราก็ต้องนั่งรอเข้าฝึกเนาะ เห็นไหม
โซบัน พระถาดีชัยโชคนิธิ ชาญจิต พรหมวงศ์ตลอดพงศ์ตลุนจันทร์ สุขสวัสดิ์
ทำงานก่อนค่อยเรียน อันนี้ก็เซ็นชื่อนะครับผม
พ่อกับเนฟี่แล้ว อีมังกร อืม พ่อไอเนฟี่ตอนแรกมันจะกินเนฟี่ แต่ถ้าเนฟี่แบบตกอยู่ในอันตรายมันจะบุกมากิน แต่ถ้าเนฟี่มันรอดจนโตมันจะจับเนฟี่มาทำเมีย แล้วก็ขยายเผ่าพันธุ์
โอ้โห
มีแต่ AG เนาะ AG เกลื่อนจัด เท้าก็เป็นไงวะแมทใช่ไหม
ตอนนี้ก็ไปกินข้าวกันเนาะ อะไร คงจะเย็นมาก น้ำเปล่าเหมือนเดิม เรียกได้ไหมอ่ะ
เหมือนกัน
นี่ข้าวของเราเนาะ อะไรก็ไม่รู้
มันเลยจากไทยยูทูบอ่ะ มันเลยถ่ายไว้
ถ่ายเก็บไว้
มันเลยจะเอาลงยูทูบ
โอ้โหสะท้อนแสงสุดยอด เห็นหน้าใคร
มันย้อนแสงมุมเราอ่ะ โอ้ยเรียกผมไม่ได้แดกเลย
เหมือนกัน คะแนนก่อน ว้าว พะแนงแบบจืดนะ อื้อหือ ก็หมดแล้วเนาะ ที่เรากินน้ำมันเนี่ย อื้อหือ ตอนนี้เราก็กินเสร็จแล้วนะเพื่อนแต่ขนมหวานนั่นก็คือแบบอะไรนะขนมปังไส้สังขยาแล้วเรายังไม่กินเราเก็บไปกินที่บ้านดีกว่า เออแล้วก็เราก็ไปรอดูตอนฝึกภาคบ่ายกันว่าจะมีอะไรนะซึ่งตอนบ่ายเนี่ยเขาว่าแบบ เขาเรียกอะไรนะฝึกยุทธวิธีการรบอะไรอย่างงี้เนาะแล้วก็จะเก็บมาให้ได้มากที่สุดนะครับที่เราแบบจะแอบถ่ายได้เนาะ เพื่อทุกคนแล้วก็ตัวเองด้วย <laughs>
เลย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 ป้ายเลยป้าย
ด้วยวิธีการโผ ด้วยวิธีการโผ ระยะ 10 เมตร ระยะ 10 เมตร ไปย่อตัวไว้ห่างประมาณ 2 เมตร จะได้กลิ้งง่ายพอล้มลงไปเสร็จ ให้เยื้องมาทางซ้ายไว้ พอกลิ้งไปมันก็จะเข้าที่เราไปที่ไหนเขี่ยไปดิ เลี้ยงอาวุธดี เดี๋ยวย่อไว้ก่อน ย่อไว้ลุกขึ้น พวกนี้ลุก
สู้สุดใจบรรลัยสุดขีด
นอนลงไป
แรงจังวะ แรงแบบ จะหูยังแสบเลย
อยู่ก็ดัง
ปิด
มาก่อนนะ
เก่งคนอะ มองไม่เห็นหน้าเลย
มองไม่เห็นดิดำหมดเลย ทำไมมันขอเอาอะไรมาเห็นก่อน
หลังพรางเสร็จนะคะฝนก็ตกพอดีไหมเห็นไหมเพื่อนๆฝนนี้เป็นใจให้กับเรามากจริงๆเลยนะ ว้าวจำได้เลยด้านนี้
ชื่อออกรถไอ้หมวดหนึ่งเข้าหรือยังลูก หมวดหนึ่งเข้าหรือยัง เข้าดิเข้าดิ ไม่ต้องรีบเข้าก็ได้นะ เราก็จะนั่งแช่กันต่อไป
กลับบ้านแล้วจะกลับบ้านแล้ว ก็จบไปแล้วนะครับวันนี้สำหรับการฝึกรด.ภาคสนามทดแทน1วัน part 1เนาะเราจะมี part 2อีกก็คือวันพรุ่งนี้คือวันอาทิตย์เนาะ ก็แบบว่าวันนี้ก็ชิลๆมากไม่ค่อยมีอะไรมากมายนะเพื่อนนะ เห็นไหมหน้าแบบตอนแรกเป็นลายพรางแบบได้รับสิทธิพิเศษได้ล้างหน้าใสกิ้ง ถ้าเพื่อนๆนะครับชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกริ๊งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่คลิปหน้าจากช่อง folkkus นะครับสำหรับวันนี้เราก็ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย ว้าว